สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสะพายกล้องท่องทั่วไทยค่ะ
สะพายกล้องท่องทั่วไทย
วันนี้ค่ะเรามาผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศเย็นๆนะคะ
ถูกต้อง
อยู่ที่บ้านเข็กน้อย
จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะซึ่งเป็นเขตพื้นที่ติดต่อระหว่างจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ใช่แล้ว
จังหวัดเลย แล้วก็จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวจุดชมวิวนะคะ ชื่อว่าตั๋วเพ่งค่ะ
จะตั๋วเพ่งแล้วก็มีบรรยากาศแบบว่าเมฆสีฟ้าหมอกจางๆ อะไรให้เห็นในรายการต้องติดตามรายการสะพายกล้องท่องทั่วไทยในวันนี้จนจบรายการให้ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราจะไปตะลุยแบบเขาเรียกว่าอะไร adventure เลยต้องขึ้น
adventure เลย
four wheel ไปนะคะ ที่เห็นนี้เพราะว่าทางขึ้นเนี่ยเป็นรถธรรมดาเนี่ยไปไม่ได้
ใช่แล้วก่อนไปต้องร้องเพลงก่อนไหมพี่แอ๊
เพลงอะไรคะ
ใจสู้หรือเปล่า
อ๋อ
สู้ไหมคะคุณผู้ชม
ค่ะ ใจสู้ค่ะไปค่ะ
ใจสู้ไปค่ะ
Yeah, bringing you another disturbing creation from the mind of one sick animal who can't tell the difference and gets stupefied. And I've been waiting my whole life for just one rock, and all I needed was just one rock. And can you say that you don't give a rock? I'm myself stupefied, coming back again. All I wanted was just one rock, one tiny little innocent rock. And when I feel like I'm out of luck, but myself stupefying, coming back again. Why do you like laying around with my another scope on reality? I can feel it all start slipping. I think I'm breaking down. Why do you like laying around with my
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม
ถึงแล้วค่ะที่นี่ที่เขาเรียกว่าตัวเพ่งนะคะ เพราะว่าบริเวณเขาลูกนี้คือเป็นตัวเพ่งแล้วก็นี่เป็นบริเวณลานด้านล่างซึ่งเรายังขึ้นไปไม่ถึงข้างบนยอดนู้นเลย
ใช่แล้วนะคะ อันนี้เป็นบริเวณทุ่งหญ้าด้านล่างนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ บริเวณด้านข้างของเรานะคะ ก็โอบล้อมไปด้วยภูเขาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อากาศข้างบนเย็นนะคะ แต่ว่าแดดก็แรงเหมือนกันนะ ดูสิเนี่ยผิว่เกรียมใช่
ใช <laughs> แล้วก็คุณผู้ชมนะคะจะสังเกตเห็นยอดดอยยอดปูนนะเจ้าที่ที่เราจะไป
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าถิ่นกันก่อนดีกว่าว่าตรงเนี้ยเขามันถึงเรียกว่าตั๋วเพ่ง
ตั๋วแปลว่าเธอหรือเปล่าพี่แอร์
นั่นน่ะสิเธอมองฉันทำไม
เธอ เปิ้ลตั๋ว
อ๋อ
เธอไม่ใช่ภาษาเหนือ
เดี๋ยวเราไปชมไปคุยกับเขาดีกว่า
โอเคค่ะไปตามไปค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ฉันอยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเข็กน้อยค่ะ คุณสุวิทย์แสนยากุลนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องถามถึงคำที่เราสงสัยกันเลยว่า
อืม
ตัวเพ่ง ไม่น่าเชื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะชื่อนี้
อือหือใช
แปลว่าอะไรยังไงอะคะ
่
ครับ จริงๆแล้วอดีตเป็นชื่อคน
อืม
นะครับถ้าพูดถึงสถานที่ข้างบนนี่เขาเรียกถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าหัวผา
อ๋อ
อืมหัวผากับหน้าผานี่
หัวผา ถ้าเรา ครับ
ค่ะ
คล้ายกันไหมคะ
ถ้าเราอยู่ไกลๆมองถ้าเราอยู่ด้านนู้นมองนี่จะเหมือนกับคนนั่งเรามีหัวโผล่ขึ้นมา
อืม อ๋
อ๋
นะครับ
อ
อ
แต่ภาษามงที่เขาเรียกว่าตัวเพ่งนี่ในอดีตแถวนี้เป็นที่อยู่ของคนมงนะ
อืม
อื
ในอดีต
อืม
ม
ตั้งแต่เกือบ100 ปีมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้มีคนชื่อตัวนะคนชื่อตัวคนหนึ่ง
อืม
มาแล้วก็มาถึงหน้าผาก็ มาพิง
อืม
นะมาพิง
อืม
เนี่ยมงภาษามงเขาเรียกว่าเพ่งเพ่ง
อ๋อเพี้ยน
แพงคือพิง
นะเพ่งนะพิงแล้วแก
เพี้ยนนิดนึงอืม
อืม
พิงแกก็หลับแล้วเขามาเจอเขาเจอแกพิงหลับเขาแล้วว่า
อ๋อเหมือนทักไงไอตัวผิงแหม
อ๋อ
ตัว
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เพ่งตัวเพ่งก็เลยเขา
อ่า
อ๋อ
ก็เลยเรียกติดชื่อมาเป็นตัวเพ่งตัวเพ่งเนี่ย
อ๋อค่ะ
อืมเป็นที่มา
อืม
จริงๆเป็นที่มาของ
ของ ใช่นะคะ
ชื่อ
อืม
ต้องปูพื้นฐานให้คุณผู้ชมได้มีความรู้เกี่ยวกับที่เข็กน้อยนิดนึงนะคะว่าที่เข็กน้อยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีพี่น้องชาวไทย
ครับ
เผ่าม้งเนี่ยมาอยู่อาศัยกันเยอะตรงนี้ต้องเล่าประวัติความเป็นมาให้คุณผู้ชมฟังด้วยค่ะ
ครับ พูดถึง <coughs> คนม้งจะไม่ใช่เฉพาะเขตน้อยแต่ใน
ค่ะ
อืม
รอยต่อ3จังหวัด
อือหือ
ค่ะ
นะครับก็คือพิษณุโลกเพชรบูรณ์และก็จังหวัดเลย
ค่ะ
แต่ก่อนหมู่บ้านแรกที่คนม้งมาอยู่ อยู่ใกล้ๆนี้
อืม
เขาเรียกว่า
อ๋อทางนู้นนั่นนะคะ
อยู่ในตำบลเขกน้อยแต่อยู่ใกล้นี้เขาเรียกว่าบ้านทับเพียง
ค่ะ
อ
อ๋อ
ภาษามงเขาเรียกภาษาไทยเขาเรียกทับเพียงหรือใต้ผา
ืม ค่ะ
อืม
นะใต้ผาหรือทับเพียงมันเพี้ยนมาเป็นทับเพียง
ค่ะ
นะครับเป็นหมู่บ้านมงแรกที่อยู่ตรงนั้น
อืม
<coughs> ในอดีตจะมีหมู่บ้านมงหลังจากหมู่บ้านตรงนี้ต่อมาก็มีคนมงมาอ
รอบบริเวณนี้เลยอืม
ยู่รอบบริเวณนี้เต็มไปหมดนะ
ค่ะ
28 หมู่บ้าน
โอ
อืม
นะค้รับ
ว่าเป็นประชากร
ประชากรก็สมัยก่อนก็เรียกว่าตีเป็นหมื่นนะ
โอ้โหค่ะ
แต่ว่า <coughs> หมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเขาเรียกว่าหมู่บ้านบ้านเขกเก่า
อืม
บ้านเขกเก่าซึ่งเมื่อกี้เราผ่านมา
อืม อ่าค่ะ
ค่ะอืม
ก็ประมาณสัก300กว่าครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็ <coughs> สมัยก่อนนี่แถวนี้เป็นเขาปลูกฝิ่นนะก่อน
อ๋อ
อ๋อ
พื้นที่เดิมของ
ค่ะ
2500 ครับ
เขา
ก่อน 2500 พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกฝิ่น
อืม
การทำไร่เลื่อนลอย
แต่ว่าปี 2501 เนี่ย จอมพลสฤษดิ์ธน วัฒน์หรือธนรัตน์นะ
ธนรัตน์ค่ะ
ค่ะธนรัตน์ค่ะ
ธนรัตน์ ได้ประกาศให้ประเทศไทยเลิกปลูกฝิ่นนะ
อืม
อืม
เลิกปลูกฝิ่นคนม้งก็เลยลงจากตรงนี้ไปอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
เพื่อที่จะปลูกข้าวโพดเหลืองปลูก พืชเศรษฐกิจอย่างอื่น
อืมค่ะ
นะครับก็
นี่ก็เป็นเรื่องของ
ประวัติความเป็นมานะครับ
เขต น้อยนะคะซึ่งที่นี่ก็มีที่ท่องเที่ยวหลายที่มากมาย
ที่บอกว่า แต่ก่อนปลูกฝิ่นที่นี่เนี่ยในลมสักมีลงฝิ่นนะ
ค่ะ
อืม
อ๋อจะได้
ฝิ่นเป็นของถูกกฎหมายสมัยนั้น
สมัยก่อน
อ๋อค่ะอืมแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
สมัยนั้น เดี๋ยวนี้ไม่มี
หมดแล้วหมดละ
อืมค่ะ
เดี๋ยวนี้แม้แต่ตรงนี้ก็ไม่มีใครปลูก
อืมก็ตอนนี้พัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
ครับ
แทน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ระยะทางที่มาก็ไม่นานนะประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะคะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเรา
ค่ะแต่รับรองขึ้นไปพี่แอร์สวยหายเหนื่อย
ครับ
โอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อข้าง
แน่นอน
เดี๋ยวเราไปบนตัวเพ่ง
บนค่ะ ค่ะ
จริงๆอยู่ตรงนั้น
บนเขาลูกนู้นคุณผู้ชมค่ะตามไป
ครับ
ค่ะไปดูว่า
กันค่ะ
ครับ
ตัวเนี่ยยังพิงอยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วถ้ายังพิงอยู่ทำไงพี่แอร์
ครับ
<laughs> บอกให้เขานั่ง
โอเคโอเค
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวจะเมื่อยนะคะไปกันค่ะ
ค่ะ
Every time I fall Every time I let us some more like an even night. Follow time, I love for the And the time for tati, Lamana no la get for my soul time. Ela tade for lati, and I'm an even know. Follow tide, I love for if it's only latte. All the way.
ค่ะตอนนี้เรามาถึงดอยตั๋วเพ่งซึ่งเราต้องเดินขึ้นไปข้างบน
ใช่แล้วนะคะ เห็นบนอยู่ยอดเขาตรงนู้นเลยก็ไม่ไกลนะคะ น่าจะไม่เกิน100 เมตรเนาะ
น่าจะประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวเราต้องลองดูทดสอบสมรรถนะร่างกายของเรา
ค่ะว่าไหวไหมเดี๋ยวดูนะคะว่าอ้อมจะวิ่งขึ้นให้คุณผู้ชมชมกัน
ค่ะ ใจสู้หรือเปล่าอย่าลืมเพลงนี้
ใจสู้หรือเปล่า
ไปค่ะ
ไหวไหมวิ่งตามมาค่ะคุณผู้ชมคะต้องวิ่งนะคะ
ค่ะเราเดินขึ้นมาแล้วถึงบนยอดดอยตั๋วเพ่งนะคะ
ใช่แล้วนะคะ เดินขึ้นมาระยะทางก็ประมาณไม่ถึง100 เมตรนะพี่แอร์
ใช่แต่ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเดินขึ้นมานี่ก็วิธีการเดินขึ้นเขา
ค่ะ ยังไงคะพี่แอร์
ต้อง อะไรนะคะโน้มตัวลงนะคะ
โน้มตัวลง
<laughs>
จะได้
อ่า
ลดแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่น่าล่ะท่านนายกอบตไม่เหนื่อยเลยนะเมื่อกี้เห็นแอบวิ่งขึ้นมานะพี่แอร์โอ้โห
ใช่ <laughs> บอกว่า มาแบบที่
<laughs> เป็นคนดอย
เป็นคนดอย
<laughs>
ค่ะชินพื้นที่นะคะที่นี่เห็นว่ามีตำนานว่าขึ้นมาเนี่ยห้ามร้องเพลงด้วย
<laughs> ครับคือที่นี่จะมีตำนาน
ค่ะ
คนเฒ่าคนแก่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ย <coughs> มีหนุ่มสาว คู่หนึ่งที่ผิดหวัง
อืม
แล้วก็มาโดดหน้าผาตรงนี้ตาย
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเรามาคนเดียวแล้วเรามาร้องเพลงเนี่ยทำให้เราไม่อยากจะอยู่ก็ต้องโดดหน้าผาตายไ
อืม
เหมือนเกิดความรู้สึกเหงาว้าเหว
ปด้วย นะ คือคล้ายๆกับว่ามันมีอะไรในใจที่จะไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามาคนเดียวเนี่ยเขาห้ามร้องเพลงที่นี่
อืมค่ะ ยังไงก็ต้องเชื่อไว้ด้วยนะคะบาง
เพราะเพลงม้งเนี่ยเขาจะเป็นเพลงที่ผิดหวังคนลักษณะนี้จะเศร้าสร้อยผิดหวัง
อ๋อค่ะ บางคนบอกไม่เชื่ออยากท้าทายอันนี้อย่านะคะ
<laughs> ครับ
ใช่แล้วคราวหลังต้องเชื่อไว้
แต่หลายๆคนไม่น่าจะเป็นไร
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
จุดนี้อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ 1,400 นะครับ
โอ้ ก็อากาศดีตอนเช้าๆก็จะมีหมอกหนามากเลยใช่ไหมคะ
1,400 ครับ ครับมีหมอกฮะ
อากาศนี่โดยเฉลี่ยขนาดเรามาตอนนี้ช่วงบ่ายนะแต่ลมนี่ยังเย็นอยู่เลย
ครับ
ใช่
นะคะ
เย็นฮะ
ช่วงนี้เรามาประมาณเนี่ย3 โมงครึ่ง
ครับแล้วก็หน้านี้มัน ท้องฟ้ามันครึ้มๆ พอครึ้มๆเนี่ยอากาศมันจะอบอ้าวแต่ถ้าท้องฟ้าใสๆเนี่ย
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ
เย็นละ
ใช่แล้วมองเห็นจากด้านบนแบบนี้ค่ะเราเห็นพื้นที่เป็นแบบเขตพื้นที่ติดต่อใกล้เคียงเป็นจังหวัดอื่นๆบ้างไหมคะ
อืม
ครับ
อืม
จะเห็น ดอยลูกนี้นะเขาเรียกว่าดอยข้าวโป
ค่ะ
ค่ะ
เป็นชื่อของไม้ไผ่ชนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
ซึ่งรู้สึกว่าจะไม่มีที่ไหนในประเทศไทย
อืม
นะตรงนี้ตรงหุบนี่จะเป็นแนวเขตพิษณุโลกแล้วล่ะ
อ๋อ
นะพิษณุโลกอยู่ฟากโน้น
พิษณุโลกอยู่นู่น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านโน้นคือ ภูเห็นร่องกล้า
โอ้
นะที่เห็น
อืม
เห็นเป็นนะเป็น
ลิบๆอยู่ตรง
ค่ะ
ชะง่อนลงมา
นั้นนะภูเห็นร่องกล้า
อืม
แล้วก็ ตรงนั้นเป็นทับเบิก
ทับเบิก
นะด้านหลังลูกนี้ถ้าหลังลูกนี้เป็นทับเบิกตรงนั้นเป็นน้ำเพ็ญดิน
อ๋อ
อ
หมู่บ้านน้ำเพ็ญดิน
อ๋อ
ืม
แล้วก็ ลมกาวจะอยู่ ทางนี้
ด้านนี้ใช่
ค่ะ
ลมสักอยู่นี้
ไหมคะ
ค่ะ
พิษณุโลกอยู่ทางนี้
โอ้แล้วก็ด้านล่างนี่คือ
เขาครับเขาคออยู่ทางนู้น
ที่เรายืนคุยกันเมื่อสักครู่นี้
เมื่อกี้ที่เราสนามกอล์ฟตรงนั้นนะ
อ่านะคะ
นะคะ
ครับแล้วก็เส้นทางนี้นี่นะเส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางที่
บน
ปี 2525นะกองทัพภาค
ค่ะ
3ได้สร้างเส้นทางนี้เชื่อมต่อระหว่างบ้านเข็กน้อยบ้านทับเบิก
อืมค่ะ
นะครับเพราะพื้นที่ตรงนี้รอยต่อ3จังหวัดนี้ในอดีตเป็นฐาน ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
อืมค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น หลังจากที่เขามอบตัวต่อทางการ <coughs> ทางกองทัพภาค 3ก็สร้างถนนเส้นนี้ทะลุทับเบิก
อืมค่ะ
แต่ว่าทุกวันนี้ถนนกลายเป็น เหมือนเมื่อกี้ที่เราขึ้นมา
อืม อ่าใช่ใช่
อืมค่ะทางก็จะ
แต่ทางอบต. ก็พยายามที่จะผลักดันของงบประมาณเพื่อที่จะบูรณาการ
ค่ะ อืม
สร้างใหม่
ค่ะ
นะก็พูดตรงๆว่า
ค่ะ
เมื่อปี 56เนี่ยได้ผ่านมติคณะรัฐมนตรีแล้ว
อืม
ค่ะ
นะคือ
ค่ะ
รัฐบาลเขาได้ผ่านมติ
ค่ะ
อืมก็
แต่ว่าพอดีตอนนี้เป็นแบบนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
ค่ะเดี๋ยวในอนาคตนะคะเราจะเห็นที่ตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวคงจะแน่นกันมากทีเดียว
ครับ
ใช่เพราะว่าพี่แอนนึกดูถ้าจุดนี้เป็นจุดชมวิวนะมีศาลาขึ้นมาโอ้โหต้องสวยงามมากๆเลย
อืมค่ะ แล้วก็สามารถนำเต็นท์มากางได้ด้วยนะคะ
ครับ
อืม
เราจะเห็นตรงนั้น <coughs> ตรงนั้นเป็นอบต.มาสร้างเป็นจุด ระวังไฟป่า
อืม
แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เป็นจุดชมดาวด้วย
อ
ใช่ใช่
๋อค่ะ
นะชมดาว
ใช่นอนชม
อืม
สวยมาก
ดาว
ค่ะ
แหม่มานอนชมดาวบนดินที่นี่นะพี่แอร์สวยจริงๆโอ้นะต้องรีบหาแฟนช่วงนี้เลยนะคะหนาว
บรรยากาศดีมากับแฟนนะคะอืม
ครับ
หนาวนี้จะได้มาเที่ยวที่นี่กัน <chuckles>
ใช่เขาบอกว่า นอนเขาค้อหนึ่งคืนอายุยืน1 ปี
ใช่แล้วถ้าอยาก
นี่เรามาหลายนอนหลายคืนแล้วนะ
โอ้โหพี่แอร์เราคงเป็นอมตะแล้วล่ะค่ะ <chuckles>
โอ้โหนะ
จะบอกให้ทราบว่าที่นี่ไม่แพ้ที่ไหนในประเทศไทย
ค่ะมองตอนแรกนึกว่าเชียงรายเลยนะนึกว่าแบบว่าภูชี้ฟ้าอะไรอย่าง
นะสามารถพิสูจน์ได้เลย ครับ
ชอบบรรยากาศ
ครับ
นี้เลย
ด้านหลังมากเลย
ครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปคุยท่านนายอำเภอกันนะคะว่าตรงนี้เขาจะมีการสนับสนุนสถานที่ตรงนี้ยังไงบ้างเนาะ
ใช่แล้วแผนการท่องเที่ยวในอนาคตจะเป็นยังไงในช่วงหน้ากลับพบกันค่ะ
ค่ะ
และขณะนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้ร่วมรายการอีกหนึ่งท่านนะคะคุณธิติศักดิ์กันเขตในอำเภอเขาค้อค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะจุดนี้เมื่อกี้ท่านนายกอบตบอกว่าอยากให้มีการสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยวตรงนี้เรามีนโยบายยังไงบ้างคะ
ค่ะ อืม
ครับตรงนี้เนี่ยเป็น จุดของหมู่หนึ่ง ของเข็กน้อยนะครับซึ่งสามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังภูหินร่องกล้าไปยังทับเบิกได้ซึ่งระยะจากตรงนี้ไม่ไกลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ทางครม.สัญจรเมื่อปี 56 เนี่ย
ค่ะ
มกราคม 56 เนี่ยเคยมา มีมติไว้แล้วนะครับว่าจะ จัดงบประมาณมาทำถนนตรงนี้นะครับแต่ก็ยัง
ค่ะ
มีมติแต่ก็ยังไม่ได้งบประมาณมาทำ
อื
นะครับ
ค่ะ
มค่ะแล้วก็ในส่วนของอำเภอเขาค้อนะคะในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ปีนี้ รีสอร์ทที่เรามีนะครับ 400-500 รีสอร์ทเนี่ยเท่าที่ผมสอบถามเต็มหมดเลยนะครับ
ดูเหมือนจะไม่พอ โอ้โห
อืมค่ะ
ต้องพึ่งบริการเต็นท์นะครับเรามีเต็นท์จากศูนย์ราชการต่างๆเนี่ยที่ออกมาบริการเสริมให้กับพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องห่วงนะครับมาเขาค้อมีที่นอนแน่นอนนะครับแล้วก็ปีนี้พิเศษเรามีสตรอเบอรี่ประมาณ ถึง 200,000 กิโลนะครับที่จะ
โอ้โห
บนรองรับนักท่องเที่ยว
รองรับนักท่องเที่ยว เป็น
ค่ะ
นะครับ
สายพันธุ์จากที่ไหนอะไรยังไงคะ
เป็นพัน 80นะครับพันเดียวกับที่เสมิงที่
ค่ะ
ที่เชียงใหม่
เชียงใหม่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นรสชาติขนาดของลูกนี่ใหญ่แล้วก็ราคาจะถูกกว่า
ค่ะ โอ้ค่ะ
นะครับ
อืม
รสชาติหวานอร่อยแน่นอนอืมค่ะ
ค่ะต้องมากันนะคะแล้วทาง
เขาค้อสตรอเบอรี่แลนด์ครับ
ค่ะแล้วทางด้านของมาเขาค้อเนี่ยหนึ่งสิ่งเลยที่เราจะนึกถึงนอกจากบรรยากาศอันหนาวเย็นนั่นก็คืออาหาร
อืม
ครับ
เพราะว่าอาหารที่นี่เป็นอาหารที่ปลอดภัยนะคะเป็นอยู่ในกลุ่มของพืชผักออร์แกนิกตรงจุดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
บนเขาค้อนะครับ ผมเดินเรื่องเกษตรปลอดภัยมาประมาณ2
ค่ะ
ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
เราให้มหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยออกแบบโลโก้ของอำเภอนะครับเพื่อจะรองรับติดในสินค้าบริการที่ได้มาตรฐานปลอดภัยนักท่องเที่ยวมาซื้อสินค้าบริการสินค้าโอท็อปสินค้าการเกษตรเนี่ยท่านกินได้อย่างสบายใจนะครับในราคาที่เป็นธรรม
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ และที่นี่เห็นว่า จุดเด่นของเข็กน้อยเนี่ยก็คือจะมีชาวม้งใช่ไหมคะคือชาวไทยภูเขาเนี่ยนะคะอยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ตรงนี้เอกลักษณ์ของจุดเด่นที่มาเที่ยวที่นี่แล้วจะเป็นยังไง
คือเขาค้อเนี่ยคนไม่เยอะนะครับประชาชนเนี่ยประชากรมีประมาณ
ค่ะ
30,000 นิดๆนะครับแต่เรามีพี่น้องม้งที่อยู่ตำบลเข็กน้อยเนี่ยถึงครึ่งหนึ่งประมาณ 14,000 คนนะครับและเป็นชุมชนม้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะปีใหม่ม้งนี่คือเขาจะมี
ครับ
เนี่ยกิจกรรม
การแสดงกันละเล่น
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ปีใหม่ม้งก็จะมี คนพี่น้องม้งที่ไปทำงานในที่ต่างๆนะครับไปอยู่กรุงเทพไปอยู่เชียงใหม่ก็จะกลับมาเยี่ยมญาติ
ค่ะ
เขาบอกว่าไปต่างประเทศก็กลับมา
พี่น้อง ครับกลับมานะครับ ผมบ้านอยู่เชียงใหม่แต่ผมก็ยังมาติดใจที่เขาค้อ
ค่ะ อื้อฮือ
อากาศที่นี่สุดยอดนะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย 1,300 1,400 เนี่ยท่านไม่ต้องไปไกลถึงเชียงใหม่นะครับท่านมาที่เพชรบูรณ์ที่เขาค้อเนี่ยซึ่งเป็นห้องรับแขกของจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านก็มีความสุขเหมือนกัน
ค่ะ
ก็อยากให้ท่านนายอำเภอชวนชวนพี่น้อง ในจังหวัดอื่นเนี่ยมาเที่ยวเขาค้อค่ะ
ค่ะ
ครับ ท่านมาจากกรุงเทพนะครับ พอเข้าเขตเพชรบูรณ์ท่านก็แวะทานไก่ย่างวิเชียรนะครับมานมัสการองค์พระพุทธมหาธรรมราชาองค์ใหญ่และขึ้นมาเที่ยวทับเบิกแล้วก็มานอนที่เขาค้อนะครับนอนเขาค้อ1 คืนอายุยืน1 ปีครับ
โอ้โหแน่นอนค่ะเหมือนเราสองคน
ใช่แล้วนะคะอายุยืน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แข็งแรงขึ้นทุกปีค่ะเพื่อทำรายการดีๆให้คุณผู้ชมนะ
ถูกต้องครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณท่านนายอำเภอมากค่ะ
คะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิวบริเวณนี้กันต่อดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
คราวนี้เราก็เที่ยวตลอดมาทั้งวันแล้วเนาะก็ขึ้นเขาลงห้วยกันไปนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาพักผ่อนแล้วล่ะค่ะพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้แล้วนะคะ วันนี้เราสองคนก็จะพักนอนค้างคืนกันที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงค่ะ
ใช่ค่ะที่นี่ก็จะมีบ้านพักนะคะให้นักท่องเที่ยวที่สนใจเนี่ยเข้ามาชมเข้ามาพักได้แล้วก็สัมผัสกับบรรยากาศของป่าเขาที่นี่ด้วยนะคะ
อืม ใช่นะคะ มีทั้งแบบว่าครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยมาในรูปแบบไหนก็ไปติดต่อสอบถามห้องพักกันได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวคืนนี้เราขอพักผ่อนก่อนละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกับบรรยากาศเช้าๆที่นี่นะคะว่าหมอกเนี่ยจะเย็น จะเยอะขนาดไหน
ใช่แล้วพรุ่งนี้เช้าพบกันใหม่ค่ะ
ค่ะ
I can feel my time. I look all the time. Oh, baby, I need you, but you got me, baby, got me, baby. I can't buy my love. I think I'm thinking about talking to you. Can buy this night, tell my
ค่ะคุณผู้ชมคะเช้านี้อากาศสดใสมากเลย
สดชื่นมากเลยนะคะ อากาศยามเช้าประมาณ6โมงกว่าค่ะ ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะคะ
ใช่แล้วค่ะเราก็นอนกันอย่างอบอุ่นเพราะว่าที่นี่นะคะที่พักเขาดีมากๆเลยคุณผู้ชมที่มาเที่ยวที่เพชรบูรณ์นะคะแล้วก็มีที่พักให้เลือกพักมากมายหลายที่เลยทีเดียวนะคะ
อืม อือหือ ใช่ ใครที่ชอบกางเต็นท์ก็สามารถมากางเต็นท์ที่นี่ได้เหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะหนาวนี้อย่าลืมนะคะหาที่เที่ยวที่เป็นอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้ก็ทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นด้วยนะคะ
ใช่และที่สำคัญคือมาเขาค้อหนึ่งคืนอายุยืนไป
1 ปีนะคะก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่พักดีๆนะคะของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงด้วยนะคะที่ทำให้เราได้นอนแบบอบอุ่นเลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ ขอบคุณทางด้านขององค์การบริหารส่วนตำบลเข็กน้อยด้วยนะคะ ที่พาเราสองคนเนี่ยไปท่องเที่ยวกันบนยอดดอยเลย
ใช่แล้วค่ะยังไงพบกันใหม่ในครั้งต่อไปแล้วกันนะคะว่าเราจะไปกันที่ไหนนะคะต้องติดตามกันค่ะ
ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราสองคนจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมใหม่นะคะ ในครั้งต่อไปกับรายการสะพายกล้องท่องทั่วไทยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ